ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาเล่นเป็นเอรันดอร์นะครับเล่นเป็นในตำแหน่งของเจินกั้งนะครับ jungle นะครับผมนะซึ่ง ก็ชิวๆนะตัวนี้มันเป็นตัวที่ เน้นเล่นเร็วนะครับต้นเกม boost เงินปั๊มเงินปั๊มเงินปั๊มเลนได้สบายนะครับ ผมก็มาจบเป็นเลนไฮเตะนะครับเขาเล่นเป็นมิงไฮเตะนะ ผมมองว่ามันเข้ากันอยู่ นิดหน่อย โอเค ผมผลักไฮเตะออกนะครับ สวัสดีครับเธอ กบมาดึงทำไมครับ เว้ยนี่ตายเนี่ย ขอนะเป็นอีก คือผมต้องการใช้เงินแบกนะครับ เอ้ย ขอ ไม่ตายวะ โอเค เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ มาแล้ววะ เอาเลยเพื่อน ผมไม่เอานะ แม่งเจ็บจัด เรากลับมาฟาร์มก่อนดีกว่าครับ ง่ายๆชิวๆไม่มีอะไรยากครับ การเล่นออรันเดียครับเอเลนดอร์ โอ้แพนด้าแม่งเวทกูอะน่าจะเวทแม่งเลย โอเคไม่เป็นไรครับ เราก็ให้ฟาร์มไปก่อนก็ได้นะเอเลนดอร์ไม่ได้ใช้บูอะไรขนาดนั้นหรอก มันก็ดิ้นตีปกติชิวๆโง่ๆเออๆมันนี่แหละ
An ally has been defeated.
ไม่ค่อยเล่นครับผม
An ally has been defeated.
ไปครับฟาร์มครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิน้อง พี่เป็นเอเรนดอร์นะเว้ย เอาดี <laughs> ฮ่า งงดีโอ้โคตรชิวนะเจอเป็นแบบ ตัวเป็นนี้อะ ตัวอันเลนนะใครจะเอาหน้าเขาไปแลกกับอันเลนผมถามหน่อย ใครจะโง่ขนาดนั้นวะเราก็ต้องเล่นแบบ ทิ้งระยะทิ้งระยะไปเรื่อยๆ โอเค รู้สึกว่ามันลื่นๆเหมือนทุกคน ถ้าทุกคนเคยดูคลิปผมมาแบบมันจะกระแตกกระตุกหน่วงๆนิดหน่อยครับ เฮ้ยได้ป้อมเลย สามสี่นาที เราลงมาเล่นล่างนะครับ ผมบอกกันนะว่าเอา กบรู้มือมากครับ รู้ว่าผมจะเอานะ ครับเน้นฟาร์มก่อนนะ สวยครับเธอ ค่อยๆฟาร์มไปครับตัวเล่นง่ายๆนะ ไปครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เน้นฟาร์มไปก่อนนะ ไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่ตรงนี้ครับ รอป้อมนะครับ อันนี้ผมเดินขู่เฉย ไป ตี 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 ตีแม่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคครับผม ค่อยๆเล่นนะครับ ผมได้ทารอนนะ ทารอนนี่แบบ โคตรแรงนะครับสำหรับเอเรนดอร์ โอ้เฮ้ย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  โอ้โหแรง โอ้โหไอ้เหี้ยผมตายเนี่ย ไปละทุกคน เออ ตายเพราะอยู่ครับ ตัวแม่งขี้โกงอะครับ อะไรที่ขี้โกงขนาดนั้นวะ ตัวมันก็โกงเกินนะครับผม ไม่ค่อยเล่นนะ โอเค มาแล้วครับ โอ้ยเหี้ยไม่มี skill หลบ เหลืองดิอ้าวแพนด้าหล่อนเลยเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยหลบไม่ทัน เต็มเต็มอ่ะ เดี๋ยวขอกลับบ้านดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว โอเคทุกคน ผมตายนะ ผมตายไปสองตัว ผมขอตัดมาตรงนี้เลยแล้วกัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกิดมา นี้มากู้เกมให้ทีมคืนก่อนครับ อันนี้ ผมรีบเข้าเกินไปหน่อยครับ ผมไม่รู้ว่าไฮยาเตะมันยังไม่ลำนะ เพื่อนผมแห้งหมดเลย สวยครับ ผมก็เลยได้มาแค่นี้ คือไม่น่ารีบเข้ามากนะครับ น่าจะค่อยๆดูสถานการณ์ เพราะว่าถ้าไฮยาเตะมันลำเราจะได้คัดได้ครับ โอเค ค่อยๆเล่นนะครับ อีกสักพักดักจะเกิดแล้วนะ
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
ถอย ถอย
พงไพร
ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น
สิ่งที่ต้องการ
เพื่อนบอกว่าอย่าเล่นครับ ดูหน่อยผมใครเพื่อน ดูหน่อยผมเป็นใครครับเชอโอ้โหรวบอย่างสวยเฮีย เบอร์ โอ้โห
รวมตัว
ไอ้เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ เวอร์จัด
เคลียร์ครีปเลนมังกรที
เอาดิน้อง
ล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
แห้ง แห้งครับผมบอกเลย
รวมตัว
อย่างนี้มีเหลืองนะเพื่อน ดูหน่อยจอใครใครเตะมันก็ลำดิ หลบได้ครับเนี่ยหลบให้เพื่อนด้วยเป็นไง ตึงมากนะครับเชอ ได้อยู่ครับได้อยู่
จะหายแต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ไม่ค่อยเล่นนะ ฟินิกผมไม่เอาจัด
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปบนดีกว่าบนไปล่างนะ ขี้เกียจขึ้นไปโอ้โห โอ้ผมโคตรเบื่อยุ้ยเลยว่ะทุกคน มันจะอะไรเกินไปขนาดนั้นวะ ตัวไม่ขี้โกงครับ ไม่ไหว มาผมเล่นเป็น อันนี้
สรรพสัตว์ต้องล้ม
เป็นไงครับทุกคน เท่ปะ เนียนตาดีผมเล่น ผมเล่นตัวนี้เซียนเลยนะ บอกเลย ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a เมล็ดความสุข
ไปครับฟาร์มนะ
รอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม เอาเฮ้ย ทำเพื่อนผมเหรอผากอครับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมาดีมึงก็มาดี เอ้ยโอ้โหทุกคน เอาจัดครับทุกคน เอาจัดวะ โหดเกินนะ มาเทพแรงคอมครับ อันนี้ผมเล่นเป็นเซตอื่นนะ สวยครับเธอ
กลับไปกันบ้าน
พงไพร สิ่งที่ต้องการ
โอเค
เมื่อกระแสความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
มาครับค่อยๆเล่นครับ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
An enemy has been defeated.
สวยครับเธอ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
อ้าวเฮ้ย เวอร์จัด
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่ดี
มากูสับของเล่นอ่ะ เอาดิ เป็นไงครับเธอ ดูหน่อยผมใคร
ก็สามารถ
ไหนล่ะ ไปครับ ก็เอาไปเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Hand, I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical blending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they're hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah.